เปิดตัวแล้ว TikTok Shop สำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทย ซื้อง่ายขายคล่อง ไม่ต้องพึ่งเว็บไซต์ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า TikTok เนี่ยถือเป็นแอปพลิเคชันที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมา เนื่องจากผู้ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด รวมถึงการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ออกมาให้กับผู้ใช้งานได้สร้างความสนุกสนานกัน แต่ล่าสุดนะคะทาง TikTok ได้เปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า TikTok Shop ค่ะ เป็นพื้นที่ที่จะอนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยสามารถเข้าไปเปิดร้านค้าและขายสินค้าผ่านทาง TikTok ได้ เพียงดำเนินการ 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สร้างบัญชี TikTok เพื่อให้คุณได้ ID ไปใช้ในการสมัคร แต่ถ้าคุณไม่มี ID ไม่ต้องกังวลเลย คุณสามารถสมัครได้ผ่านทาง TikTok Shop Seller Center นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ยืนยันตัวตนสำหรับบุคคลธรรมดา คุณต้องมีบัตรประชาชน แต่ถ้าเป็นนิติบุคคล คุณต้องมีเอกสารบริษัท เสร็จแล้วหลังจากนั้นรออนุมัติภายใน 48 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 3 ตั้งค่า คุณต้องใส่รายละเอียดร้านค้า ข้อมูล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ไปจนถึงสินค้าและหมวดหมู่สินค้าเข้าไปในนั้น เสร็จแล้วหลังจากนั้นรออนุมัติอีก 48 ชั่วโมง เรียกว่านี่เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับธุรกิจที่อยากจะไปเปิดตลาดบน TikTok เลย ซื้อโฆษณาแล้วแถมยังขายสินค้าได้ปิดจบภายในแอปพลิเคชันเดียว และสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิควิธีการทำสินค้าให้ขายได้ปังๆผ่านทาง TikTok ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ